บรรยากาศของการเมืองก็จะร้อนแรงนะฮะเขาลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรต่างๆสสนะแต่ของเราจะบอกว่าวงการบันเทิงของเราก็ใช่ย่อยนะพี่
เออ ไม่ธรรมดาฟาดกลับแรงมากสำหรับเคสเคสนี้
แต่ละเรื่องแต่ละราวมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะคุณกระแตครับผมมีการซัดกลับนะฮะคอมเมนต์ที่เขามาพูดถึงเพลงใหม่ของเธอลักษณะที่ว่าเอาแนวเดิมอีกแล้ว
คือจะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เวลาเธอออกเพลงใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพลงผลิตภัณฑ์ของเธอเองเพลงเดี่ยวเธอเอง เออจะบอกว่ามันมีดราม่าตลอดเลยด
อืม
ราม่าที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดราม่าการแต่งตัว
ครับ
ดราม่าของทำนองเพลง
อืม
ดราม่าแต่ละดราม่าฟาดไปถึงดราม่าของกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งกับคอมเมนต์ที่ว่ากลิ่นลูกทุ่งเหมือนเดิมเลยอ้าวเธอก็ต้องตอบกลับละค่ะงานนี้ตอบกลับยาวเลยขอสรุปเลยนะคะว่าเธอตอบกลับว่ากลิ่นลูกทุ่งแล้วทำไมกลิ่นเนี้ยมันกลิ่นหอมนะมันทำให้เอ่อมีกลิ่นรสกลิ่นเงินกลิ่นทองกลิ่นธุรกิจพันล้านตามมาเยอะแยะมากมายแล้วก็กลิ่นความพยายามของเธอเธอเป็นลูกทุ่งเธอก็ต้องร้องเพลงลูกทุ่ง
เออ ใช่
และมันจะยังไงสองคือแนวเพลงเดิมๆ
นี่แหละฮะก็จะบอกว่าแนวเพลงเดิมๆจะหนีทำไมอ่ะก็มีร้องลูกทุ่งได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะมาอยู่ในสายเลือดหาทำสิ่งใหม่ๆมากกว่าคือจะให้ร้องแบบเดิมไปตลอดชีวิตเลยเหรอจะร้องสากลจะแรปหรือจะร็อกจะหมอลำจะลิเกเกาหลีฝรั่งมันก็คือสีสันของโลกฉันมีสิทธิ์จะร้องได้แบบทุกแนวที่อยากร้อง
เออ แล้วสำคัญคือเขาบอกว่าแตรเนี่ยชอบท้าทายอะไรใหม่ๆไม่ชอบอะไรซ้ำๆชอบทำในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขสนุกดีแล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแม่ยังไม่หมดแรงหรอกใครอยากทำอะไรก็ทำไปมันคือความสุขและสำคัญคือชอบทำอะไรที่มันได้เงิน เนี่ยในชีวิตเขามีความสุขจะตายทุกคนขาจริงๆแล้วเรื่องราวของน้องกระแตมันเป็นเรื่องราวดราม่ามาตลอดแหละแต่ทั้งนี้คือพี่เชื่อเสมอว่าในความพยายามของใครบางคนในการทำสิ่งที่ตัวเองรักถ้าเกิดว่าเราตั้งใจแล้วส่วนมากสำเร็จนะ
อืม จริงๆแล้วก็เห็นด้วยกับอีกหนึ่งคำของคุณกระแตเขาบอกว่าเพลงลูกทุ่งอ่ะไม่ได้ร้องง่ายๆนะอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
จะบอกเลยว่าพูดง่ายๆลูกทุ่งมันก็มีลูกทุ่งลูกกรุงแล้วก็เพลงพื้นบ้านพื้นเมือง
ครับ
พี่เป็นคนอุดร
ครับ
หมอลำพี่ยังเกิดไม่ได้เลยจริงๆมันยากนะเพราะฉะนั้นแล้วใดๆก็ตามเสพผลงานเธอนะคะดีค่ะเต้นดีร้องดีและแพทเทิร์นก็สวยมากๆสำหรับคำว่ากระแตค่ะ
<laughs> มันไม่ได้ง่ายนะพี่นะ เออ ให้กำลังใจเสมอนะครับ
ครับ